ผีปอบพันปีอาละวาดหนักมาก ผีปอบเป็นผีชนิดหนึ่งที่เกิดจากคนเล่นคุณไสยมนต์ดำแล้วเข้าตัว โดนครูบาอาจารย์สาปแช่ง จากคนธรรมดาธรรมดาเลยกลายเป็นผีปอบ เที่ยวเข้าสิงชาวบ้าน กินของสดของคาวในตามชนบทไกลๆนั้น บางครั้งผีปอบจะเข้าไปกินควาย ทำให้ควายทั้งตัวล้มทั้งยืนและขาดใจตายได้อย่างไม่น่าเชื่อ นอกจากจะกินควายแล้ว ผีปอบยังกินหมูดิบ ไก่ตัวเป็นๆ และยังกินคนอีกด้วย เล่ากันว่า บางครั้งในร่างกายของคนเพียงคนเดียว มีผีปอบเข้ามาสิงสู่เพื่อกินตับไตไส้พุงถึงเจ็ดตัว เป็นเรื่องที่น่ากลัวมากสำหรับคนต่างจังหวัด หลวงปู่กาหลง นอกจากท่านจะเก่งเรื่องการสักยันต์หนังเหนียวแล้วและทำเครื่องรางของขลัง เรื่องปราบผีปอบนั้นก็เป็นอีกหนึ่งวิชาที่ท่านเก่งจนเป็นที่ขึ้นชื่อลือชา สำหรับคนแถวปราจีนและสระแก้วเลยทีเดียว เรื่องนี้ผู้เขียนได้ฟังจากศิษย์ของท่านเล่าให้ฟังว่าสมัยก่อนนั้น เวลามีคนโดนผีปอบเข้าก็จะลากกันมาที่วัด เมื่อผีปอบเข้ามาในเขตวัดจะแสดงอาการกลัวเกรงบารมีของหลวงปู่ทันที ตามปกติหลวงปู่จะใช้น้ำมนต์ไล่มันก็ไปแล้ว แต่มีบางครั้งที่ผีมันมีฤทธิ์เยอะมาก ไม่ออกด้วยน้ำมนต์ ท่านก็จะไล่ด้วยมีดหมอ เคาะไปตามร่างกาย ที่น่าสนใจนั่นก็คือ ท่านจะมีกระบอกไม้ไผ่หนึ่งอัน อุดไว้ที่ปลายหัวนิ้วโป้งเท้า หลวงปู่จะทำการเคาะไล่ไปเรื่อยๆจนสิ้นสุดลงที่ปลายหัวแม่โป้งเท้านี่แหละ ท่านว่าดวงวิญญาณของผีปอบมันจะเข้าไปในกระบอกไม้ไผ่ที่หลวงปู่ท่านเสกเอาไว้ จากนั้นท่านจะนำเอาผ้ายันมาอุดไว้ที่ปากกระบอก เป็นอันเสร็จพิธี ใครที่เคยไปวัดเขาแหลม คงได้เคยเห็นกระบอกไม้ไผ่นี้บ้าง สอบถามจากหลวงปู่ท่านว่าและกระบอกไม้ไผ่ที่มีผีปอบอยู่ข้างใน จะเอาไปเก็บไว้ที่ไหนกัน หลวงปู่เคยเล่าให้ฟังว่า ผีปอบบางตัวที่ละทิฐิ มันก็ไปเกิดตามวาระของมันก็มี บางตัวไม่ยอมละทิฐิเดิม ท่านก็เก็บเอาไว้ บางครั้งก็ฝังดินฝากไว้กับแม่ธรณี แล้วบางครั้งท่านก็เผาส่งเพื่อให้ไปผุดไปเกิดตามสมควรแห่งกรรมที่มันได้กระทำมา ท่านเล่าว่าสมัยก่อนเคยไปปราบผีปอบตัวครู อยู่เขตเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรี มันมีชื่อว่าเขียว ผีปอบตัวนี้มันเก่งมาก เป็นผีปอบพันปี ผีปอบตัวนี้เกิดจากคนเล่นวิชาไสยศาสตร์แล้วของเข้าตัว โดนครูบาอาจารย์สาปแช่งให้กลายเป็นปอบไป หมอผีที่ไหนมามันปราบได้หมด หมอผีบางคนถึงกับคอหักตาย บางคนก็กระเจิดกระเจิงด้วยฤทธิเดชของมัน บางคนพอเริ่มจะเสกน้ำมนต์เท่านั้นแหละ เจ้าผีปอบตัวนี้ มันก็ปรี่เข้ามาเตะขันน้ำมนต์กระจาย เที่ยวไล่ทำร้ายหมอผีกระเจิงไปหมด ปอบตัวนี้ท่านว่ามันเก่งยิ่งนัก ใครท่องคาถาอะไร มันก็ท่องได้หมด รู้จิตคนได้ด้วย ใครคิดอะไรมันรู้หมด มันปราบหมอผีที่ว่าเก่งๆได้ทั่ว ที่สุดชาวบ้านได้ยินกิตติศัพท์ของหลวงปู่กาหลง ก็มานิมนต์ท่านไปปราบ ท่านว่าตอนที่เหยียบหัวบันไดบ้าน มันก็รู้แล้ว เราก็รู้ ท่านก็เตรียมไว้พร้อมเหมือนกัน เพราะรู้กิตติศัพท์ปอบตัวนี้ดี มันเห็นท่าน มันก็ด่าเลยว่า ขนาดหัวงอกมันยังไล่กระเจิงมาหมดแล้ว นี่เพิ่งมาบวชจะไหวเหรอ ท่านว่าพอถึงที่เท่านั้นแหละ ท่านไม่ทำน้ำมนต์เหมือนคนอื่นหรอก พอเข้าบ้านได้ ท่านเตะเจ้าผีปอบนั่นก่อนเลย จากนั้นก็หยิบไม้เรียวลงอาคม ขึ้นมาตีมันไม่ยั้ง เรียกว่าไม่ให้มันตั้งตัวได้เลย ผีปอบมันก็ไม่ได้ตั้งตัวจริงๆ แต่มันก็ไม่ออก ต้องสู้กับมันอยู่นาน มันก็ไม่ออกอีก เออ มันเก่งเนาะ เก่งที่สุดเลย ท่านเลยต้องใช้อำนาจเขี้ยวแก้วประกาศสิทธิ์ของท่าน โดยนำหัวแม่โป้งแตะที่เขี้ยวแก้ว ลองจับที่หัวของคนไข้เท่านั้นแหละ เจ้าเขียวปอบพันปีดิ้นพล่านเลย ที่สุดมันก็ทนไม่ไหว ก็ต้องออกจากร่างของคนผู้นั้นไป ก่อนออกมันยอมบอกชื่อของมัน มันบอกว่ามันชื่อเขียว ไม่เคยกลัวใคร ไม่เคยแพ้ใคร มาเสียท่าแพ้หลวงปู่กาหลงนี่แหละ แต่พอมันออกแล้ว หลวงปู่กาหลงก็รู้ว่ามันไม่ได้ไปไหนไกลเลย มันเข้าไปสิงอยู่ในต้นกระบอกใหญ่แถวนั้น เพราะมีคนโดนเจ้าผีปอบเขียวนี้หลอกเข้าบ่อยๆ ท่านว่าให้เผาต้นกระบอกนั้นเสีย แต่ก็ไม่มีใครกล้าที่จะเข้าไปยุ่ง จนเดี๋ยวนี้ท่านเองก็ไม่ได้ไปสืบดูว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง ผีปอบบางตัวบางพวกก็เจ้าเล่ห์ท่านเล่าให้ฟังว่าบางครั้งคนถูกผีปอบเข้าพวกญาติญาติพากันลากตัวเข้ามาในวัด พอถึงหน้าวัดเท่านั้นแหละผีปอบมันก็ออก คนที่ป่วยอยู่ก็หายเป็นปกติ พวกญาติญาติก็วางใจว่าหายแล้วจึงได้พากันกลับบ้านแต่ที่ไหนได้เจ้าผีปอบมันรออยู่ที่หน้าวัดนี่เองพอออกจากวัดเท่านั้นแหละผีปอบตัวนั้นก็เข้าสิงเหมือนเดิมเลยต้องลากกันเข้ามาในวัดใหม่ หรือต้องหาของป้องกันเช่นสายสิญจน์เสก ตะกรุดกันผีให้ติดตัวเข้าไว้ผีปอบพวกนี้จึงไม่ได้มากวนอีกคนที่ถูกผีปอบเข้าสิงจะมีอายุที่สั้นกว่ากำหนดเพราะพลังชีวิตนั้นหายไป ที่สำคัญคือผีปอบมันไม่ได้เข้าสิงเฉยๆแต่มันกินอวัยวะภายในด้วยคนที่โดนผีปอบเข้าสิงจนตายยามตายจะเน่าทันทีเพราะในความจริงคนนั้นได้ตายมานานแล้วเพราะโดนผีปอบกินตับไตไส้พุง สมัยก่อนต่างจังหวัดมีผีปอบมากแต่เดี๋ยวนี้ท่านว่ามันไม่มีวัว มันไม่มีวัวมีควายให้ปอบกินแล้ว ผีปอบมันเลยเข้ามาหากินในกรุงเทพหมด คนบ้าบางคนเกิดจากผีปอบเข้าแต่ไม่มีใครรู้รักษาไม่หายไม่นานก็ตายเป็นแบบนี้ก็มากเพราะคนสมัยใหม่ไม่มีความรู้มีแต่ตายกับตายเท่านั้น เรื่องประเภทนี้จึงเข้าลักษณะไม่เชื่ออย่าลบหลู่ และหากมีโอกาสหาของดีกันตัวไว้ย่อมดีกว่าไม่มีอะไรป้องกันตัวกันเลย